พี่ธีร์น่ารักที่สุดรักพี่ธีร์ที่สุดแต่พี่ธีร์ไม่มาอยู่ตรงนี้แล้ว
น้องพี่หนูจะโวยวายทำไมลูก ไม่ต้องโวยวายลูก
มีเด็กแอบเข้าไปในนั้น ไอ้วะ ไอ้วะเล่นอะไร
อ่ะหนูก็ยกอันนี้ไปก่อน
What is that โอ้ที่เปิดขวดนี่นะไม่ได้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  ปิดได้แค่ห้างตู้เย็น
ไม่เป็นไรก็ต่อใหม่ ไม่เป็นไร
ต่อใหม่ไงลูก
เนี่ยหนูดูสิ เบบีเขานั่งจ้องน้องพีอยู่เนี่ยฮะลูก
มาช่วยกันช่วยกัน
น้องพี
ต่อใหม่ได้ลูกมา
พรุ่งนี้พ่อมีงานไปที่ไหนคะอยากเจอเด็กๆ
ปวดฉี่
พรุ่งนี้เราจะไปที่บิ๊กซี
มาช่วยกันช่วยกัน
บิ๊กซีอะไรนะบิ๊กซีรัชดา บิ๊กซีรัชดานะทุกคน พรุ่งนี้เจอกันได้ที่บิ๊กซีรัชดา
ใหม่ได้ทุกรอบเลยทำใหม่ได้เป็นร้อยร้อยรอบเลยลูกยังไม่ได้พังลูก แค่ล้มเฉยๆอ่ะเอาใหม่เอาใหม่ไปน้องพี่ทำอะไร
พรุ่งนี้ไปกี่โมงงานเขามีตั้งแต่เที่ยงเที่ยงอะเนอะ
ระวังนะคะ
เที่ยงแต่ว่าเราไปบ่ายสี่บ่ายสามบ่ายสี่อะไรเงี้ยเจอกันได้
เขามี paper plane ใช่ไหม paper plane ไปด้วย นะ
Paper Plan ป่ะ
แล้วก็พอ
Paper Plan Paper Plane หรือ Paper Plan
ใช่สิ paper plane หรือ paper plan
Paper Plane แปลว่า Paper Plane คือเครื่องบินกระดาษ Paper Plan คือแผ่นกระดาษ
เอาเป็นว่าอย่าโทษป้าเลยแล้วกันนะป้า
ป้าไม่ทัน
ป้าแก่แล้ว
ป้าไม่ทัน
น่าจะ Paper Plane Paper Plane
น่าจะ paper plane อ่ะเอาใหม่นะโบช่วย ใจเย็นๆใจเย็นๆครับแล้วเวลาเหมือนเวลาน้องพี่ไปทำของคนอื่นเขาพังแล้วแหละ
เดี๋ยวขอไปเคลียร์กับลูกก่อนอ่ะ แนะนำว่าวันนี้ลองเข้าไปดูที่ Beam Oil Channel นะครับมีคลิปใหม่
อันนี้ อ๋ออัน
ตอนนี้ติดเทรนด์อยู่ด้วย
เหรอลำดับที่เท่าไหร่
ตอนนี้20
อ๋อ เดี๋ยวนี้20ก็ดีใจแล้วนะ
ถือว่า 20ก็ดีใจแล้วโอเค
สมัยก่อนเราต้องอันดับหนึ่ง
<laughs> ตอนนี้ติด20แต่ว่าเดี๋ยวค่อยค่อยช่วยกันดูมันก็จะค่อยไต่ขึ้นไป อย่าลืมเข้าไปดู Beam Oil Channel นะครับคลิปใหม่ลงใน YouTube นะครับชื่อคลิปอะไรนะ
อันนี้ได้ป่ะ ใช่ไหม
ชื่อคลิปอะไรก็ไม่รู้ยาว
<laughs> เธอเป็นคนตั้งเองนะ ก็คือประมาณว่าแบบแยกลูกแยก TP ออกจากกัน
EP รอ209
อันนี้ได้ป่ะตรงกลาง
EP 209ลองเข้าไปหาดู
มีตรงกลางไหมน้องพี่
ไอวาบอก
อย่าลืมเข้าไปดูกันนะแล้วก็อย่าลืมดูคลิป2 ทุ่มด้วยอ้อแล้วก็อย่าลืมเข้าไปโหวตสติกเกอร์ไลน์ TP ด้วยตอนนี้อันดับเราตกหรือยัง
น่าจะอยู่ที่เดิม
โอเค ทุกคนพ่อพูดโอเคแปลว่าพ่อจะไป
อะไรอะไร
คุณยงยีส่งดาวให้50ดวงบอกเต้าอ้วนชุดแดงน่ารัก
โอ๊ย
คุณระดารัตน์ส่งมา50ดวง
อ่ะเนี่ย
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันทำ Star Party ด้วยวันนี้ มีอะไรอยากจะพูดไหม ไม่มีนะ <laughs>
เนี่ยอัญญาอัญญายิ้มหวาน
อัญญายิ้ม
ไอวา ไอวาขาไอวา ไอวาจ๊ะ ไอวาไอวาขา ไอวามา bye bye ก่อนเร็ว bye bye
ถูกไหมอ่ะ
bye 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 bye
bye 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 bye
bye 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 ไม่ได้ให้เต้น bye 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 ยิ้มหวานด้วยยิ้มหวาน
<laughs> ยิ้มหวานอ่ะ
เออ
<laughs> โอเคเลิกขอบคุณทุกคนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันที่งานนะ บิ๊กซีรัชดาทุกคน เจอกันได้บ่าย 4โอเค ไปก่อน บ๊ายบาย